สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีพ่อคาพาเลาะ มาพาท่านผู้ชมมาเบิง อ่าต้น เทวดารักษาว่าท่านญาคู่ว่าครับ เป็นคำบอกเล่าของญาคู่ บุญมีเนาะครับเพิ่นบอกว่ามีต้นไม้ต้นนี้ล่ะที่เทวดารักษา ว่าเคยมาขอโชคขอลาภ เพิ่นเคยให้ ได้ไปบอกให้ญาติโยมฟัง ญาติโยมก็ได้มีโชคมีลาภนำเพิ่นอยู่หลายเที่ยจังผมที่พ่อคาพาเลาะก็เคยได้อยู่นำเพิ่นอยู่หรอกครับ ได้ก็ไปบอกหมู่ล่ะครับ ธรรมดาก็ได้ให้เลยไปบอกหมู่ฟัง หมู่ก็เลยฟังบัดทีนี้เพิ่นว่าต้นไม้อยู่นี่มีเป็นร้อยๆต้นครับแต่ว่ามีเทวดา สิรักษาอยู่ประมาณสี่ต้นครับที่มีเจ้ารักษาว่าซั่น ไปเบิ่งเลยโยมเด้อ ว่าซั่นเพิ่นเลยได้บอกวิธีครับไปะครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันครับผม ส้มต่อเลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือต้นไม้ที่หลวง ย่าคู่บุญมีเพิ่นบอกว่า ต้นไม้ต้นนี้นี่ บ่แม่นเทวดารักษาเพิ่นเพิ่นว่า นั่งสมาธิเห็น ร่างสูงใหญ่ ตาแดงครับ อยู่ในนี่ ถึงสามเจ้าเลยว่าซั่น เจ้าไปทายเบิ่งเด้อโยมเอ้ยเอาไปให้ อ่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพิ่นรับชมเบิ่งว่าซั่น นี่ครับหมด หลายร้อยต้นนี่แหละครับต้นที่สอง ต้นนี้บ่แม่นเทวดาครับเพิ่นบอกว่ามี เจ้าร่างใหญ่ สาม พระองค์ ยืนเลยครับเนี่ยเพิ่นเดินกรรมฐานย่ำขึ้นนี่เธอเลยอยู่ ตาแดงจึงครึง เพิ่นบอกว่าขายโยมที่อยากมาขอโชคขอลาภ ต้นนี้ อย่ามาขอว่าซั่น เพราะว่า เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะครับเนาะ ย่าน อ่า คน ร่างใหญ่สาม เจ้าอยู่นี่ ทำปฏิกิริยาอันที่บ่พึงปรารถนาว่าซั่น โยมบ่ต้องมาขอตัวนี้เด้อ และอีกต้นที่สองสิต้นที่สามที่สิไปเยี่ยมชมนี่ มีเทวดาผู้หญิงแต่งตัวงาม บักอย่างคักตามอาตมา แนมเห็นจนได้บอกว่ามาหยังกับคำมือขึ้นว่าซั่น เพิ่นก็เลยบ่ปาก หันหลังให้ย่างเขาไปได้ต้นไม้ครับไปครับต้นที่สามครับ อีพ่อคาพาเลาะจะพาไปเยี่ยมชมครับผม เชิญครับผม นี่ครับต้นที่สี่ที่อาจารย์บุญมีเพิ่นบอกว่า มีนางไม้รักษาครับ เพราะว่าเพิ่นเดินสมาธิกรรมฐานย่ำขึ้น เพิ่นปรากฏเห็นร่างผู้หญิงสาวสวยแต่งตัวนุ่งผ้าขาวเสื้อขาว นะครับยืนเทียมต้นไม้อยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็ได้เล่าให้พ่อข้าพาเราฟังว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นถามว่า ไปหยังโยมกลางค่ำกลางคืน ห้าทุ่มหกทุ่มไปจังใดมาจังใด บ่ย้านบ่ว่าซั่น นะครับ พอดีหญิงสาวนั่นก็บ่โต้บ่ตอบบ่เว้าบ่จา ย่างต่อหน้าต่อตาเขาต้นไม้ต้นนี้พะนะ เป็นต้นที่สามว่าซั่นเพิ่นว่า ไม่เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งครับต้นที่สี่เพิ่นบอกว่าเป็นต้นที่ มีแม่ซี่พ่อซี่อาศัยอยู่ หลาย หลายหลายเจ้านะครับ คันภาษาอีสานบ้านเฮาก็หลายคนนะครับ ที่นี่อีพอข้าพะเลาะก็สิเชิญท่านผู้ชมไป ไปเบิ่งต้นที่สี่ครับที่ว่าเพิ่นว่ามีแม่ซี่พ่อซี่รักษา อยู่ในหันนะครับที่ตามเพิ่นรายงานเว้าออกมาให้ผมฟัง นะครับเนาะเชิญท่านผู้ชมไปรับชมต่อกันเลยครับผม เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีพ่อข้าพาเลาะ มาพาท่านผู้ชมมาเบิง อ่าต้น เทวดารักษาว่าท่านยาคู่ว่าครับ เป็นคำบอกเราของยาคู่ บุญมีเนาะครับเพิ่นบอกว่ามีต้นไม้ต้นนี้ล่ะที่เทวดารักษา ว่าเคยมาขอโชคขอลาภ เพิ่นเคยให้ ได้ไปเว้าให้ญาติโยมฟัง ญาติโยมก็ได้มีโชคมีลาภนำเพิ่นอยู่หลายเที่ยจังผมที่พ่อค้าพาเลาะก็เคยได้อยู่นำเพิ่นอยู่หรอกครับ ได้ก็ไปบอกหมู่ล่ะครับ ธรรมดาก็ได้เลยไปบอกหมู่ฟัง หมู่ก็เลยฟังบัดทีนี้เพิ่นว่าต้นไม้อยู่นี่มีเป็นร้อยๆต้นครับแต่ว่ามีเทวดา สิรักษาอยู่ประมาณสี่ต้นครับที่มีเจ้ารักษาว่าซั่น ไปเบิ่งเลยโยมเด้อ ว่าซั่นเพิ่นเลยได้บอกวิธีครับป่ะครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันครับผม ส้มต่อเลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือต้นไม้ที่หลวง ย่าคู่บุญมีเพิ่นบอกว่า ต้นไม้ต้นนี้นี่ บ่แม่นเทวดารักษาเพิ่นเพิ่นว่า นั่งสมาธิเห็น ร่างสูงใหญ่ ตาแดงครับ อยู่ในนี่ ถึงสามเจ้าเลยว่าท่าน เจ้าไปทายเบิ่งเด้อโยมเอ้ยเอาไปให้ อ่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพิ่นรับชมเบิ่งว่าท่าน นี่ครับเบิด หลายร้อยต้นนี่แหละครับต้นที่สอง ต้นนี้ว่าแม่นเทวดาครับเพิ่นบอกว่ามี เจ้าล่างใหญ่ สาม พระองค์ ยืนเลยครับเนี่ยเพิ่นเดินกรรมฐานย่ำขึ้นนี่เธอเลยอยู่ ตาแดงจึงคึง เพิ่นบอกว่าขายโยมที่อยากมาขอโชคขอลาภ ต้นนี้ อย่ามาขอว่าซั่น เพราะว่า เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะครับเนาะ ย่าน อ่า คน ล่างไงสาม เจ้าอยู่นี่ ทำปฏิกิริยาอันที่บ่พึงปรารถนาว่าซั่น โยมบ่ต้องมาขอต้นนี้เด้อ และอีกต้นที่สองสิต้นที่สามที่สิไปเยี่ยมชมนี่ มีเทวดาผู้หญิงแต่งตัวงาม บักอย่างคักตามอาตมา แนมเห็นจนได้บอกว่ามาหยังกับคำมือขึ้นมาทัน เพิ่นก็เลยบ่ปาก หันหลังให้ย่างเขาไปได้ต้นไม้ครับไปครับต้นที่สามครับอีพ่อคาพาเลาะจะพาไปเยี่ยมชมครับผม เชิญครับผม นี่ครับต้นที่สี่ที่อาจารย์บุญมีเพิ่นบอกว่า มีนางไม้รักษาครับ เพราะว่าเพิ่นเดินสมาธิกรรมฐานย่ำขึ้น เพิ่นปรากฏเห็นร่างผู้หญิงสาวสวยแต่งตัวนุ่งผ้าขาวเสื้อขาว นะครับยืนเทียมต้นไม้อยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็ได้เล่าให้พ่อข้าพาเลาะฟังว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นถามว่า ไปหยังโยมกลางค่ำกลางคืน ห้าทุ่มหกทุ่มไปจังใดมาจังใด บ่ย้านบ่ว่าซั่น นะครับ พอดีหญิงสาวนั่นก็บ่โต้บ่ตอบบ่เว้าบ่จา ย่างต่อหน้าต่อตาเขาต้นไม้ต้นนี้พะนะ เป็นต้นที่สามว่าซั่นเพิ่นว่า ไม่เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งครับต้นที่สี่เพิ่นบอกว่าเป็นต้นที่ มีแม่ซี่พ่อซี่อาศัยอยู่ หลาย หลายหลายเจ้านะครับ คันภาษาอีสานบ้านเฮาก็หลายคนนะครับ ที่นี่อีพ่อคาพาเลาะก็สิเชิญท่านผู้ชมไป ไปเบิ่งต้นที่สี่ครับที่ว่าเพิ่นว่ามีแม่ซี่พ่อซี่รักษา อยู่ในหันนะครับที่ตามเพิ่นรายงานเว้าออกมาให้ผมฟัง นะครับเนาะเชิญท่านผู้ชมไปรับชมต่อกันเลยครับผม เชิญครับ ครับบัดที่นี้มาฮอดแล้วเด้ต้นที่สี่ครับผมสิถ่ายภาพรอบๆต้นไม้รอบๆข้าง อ่า ต้นไม้ต้นที่สี่คือต้นค้อครับนี่คือป่าไม้ครับนี่ ตอนนี้ใบไม้เพิ่นกำลังร่วงโรยลงเนาะครับเพราะว่าเป็นใบ เป็นฤดูที่ใบไม้ร่วงเปลี่ยนใบไม้นะครับนี่ผมจะพาถ่ายเราๆไปท่านผู้ชมเบิ่ง เอาก่อนจังสิเข้าไปเยี่ยมชมเพิ่นบอกว่าไม้ต้นที่สี่นี่เป็นต้นค้อใหญ่ครับ แล้วตามที่เดินสมาธิกรรมฐานอยู่ อ่านี่ก็มาโดนแล้วหลายพรรษาครับเพิ่นบอกว่ามีนี่แหละต้นสุดท้ายต้นที่สี่ว่าซั่น มีแม่ซี่ มาร่วมกันอยู่นี่ครับพอซี่นี่ มีอยู่ต้นเดียวครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับไปเดินไปเบิ่งนำกันครับผมผมจะพาเดินไปอันนี้ผมมีท้ายรอบๆให้ท่านผู้ชมได้ชมเด้อนี่นี่ตอนนี้ อันไม้อยู่นี่นี่เป็นไม้หลายชนิดครับนี่ นี่เพิ่นได้พัฒนาปลูกปลูกปลูกขึ้นมาใหม่ครับ แต่ว่าอันเก่านั่นมันจะบ่แม่นต้นยูงต้น ดูต้นอ่าหมูกจังซี่ครับ เป็นต้นป่าไม้ธรรมดาเนาะครับบัดนี้เพิ่นก็เลยโละโละออก แล้วญาติโยม ผู้เพิ่นรักป่าไม้ เพิ่นก็เลยพากันนำมาปลูกให้มันเป็นห่มเป็นเงาครับตอนนี้บ่มีใครมีห่มครับผม เพราะว่าหยัง เพราะว่าอัน มันเข้า อ่าเขต ฤดูใบไม้ร่วงครับ เพิ่นก็เลย ร่วงลงมาหมดครับเหลือแต่ต้นเหลือแต่ลำต้นครับ ลำต้นเพิ่นสูงงามครับ ปลูกหลายครับธรรมดานี่คันใบบ่ร่วนนี่โอ้ยเหลียวบ่เหลียวบ่เห็นแสงแดดเลยครับ นะผมจะพาไปเบิ่งต้นไม้ ต้นที่สี่ที่อาจารย์บุญมีเพิ่นบอกว่ามี แม่ซี่ กับพ่อซี่ ไม่อาศัยอยู่นี่ว่าซั่นเพิ่นว่า สามต้นที่ผ่านมานั่นเพิ่นบอกว่าต้นที่แรก เทวดารักษาเพราะว่าเพิ่นเคยได้โชคได้ลาภ นำไม้ต้นนั้นเนาะครับเป็นต้นโพธิ์ครับ ต้นที่สอง ก็มา ก็เป็นต้นโพธิ์ครับ แต่ว่าบ่แม่นเทวดาเพิ่นนั่น ต้นที่สองนี่ เป็นชายร่างใหญ่สูงสามคน อาศัยอยู่ในหันครับ ต้นที่สามที่ผ่านมานี่ครับ เพิ่นบอกว่ามีนางไม้หรือว่าเทวดาผู้หญิง นะครับ ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็ได้เอิ้นถามอย่างนี้ล่ะครับอันนี้อยู่ในบริเวณวัดครับนี่ เพิ่นก็ได้เอิ้นถามว่าอ้าวโยมมาจังได๋ว่าซั่นกลางค่ำกลางคืน เพิ่นก็บ่ขานตอบครับแล้วก็บ่เหลียวหน้าขึ้นไป เพิ่นย่างตรงเข้าในต้นไม้ แล้วก็ หายไปว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกอีพ่อข้าพาเลาะ มาถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งบัดนี้นี่ต้นที่สี่นี่เพิ่นบอกว่า เป็นต้นไม้ที่เทวดาแม่ซี่ และพ่อซี่อาศัยอยู่ หลายท่านครับคันเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะหลายท่านเนาะ คันเว้าถึงเทวดาก็คงสิเป็นหลายพระองค์เนาะครับนี่นี่คือต้นค้อใหญ่ครับนี่ นี่ครับ ต้นค้อต้นนี้นี่ บ่ฮู้ว่ากี่ร้อยปีแล้วครับผม นี่ครับเพิ่นบอกว่าถ้าต้องการขอโชคขอลาภอีหลี ไก่มาขออยู่สองต้นครับคือต้นโพธิ์ต้นแรก ที่ผมถ่ายต้นแรกแล้วก็ต้นสุดท้ายคือต้นนี้ครับ เพิ่นว่าน่าจะ อาศัยได้ในด้านการโชคลาภทั้งลอตเตอรี่ของรัฐบาล เพิ่นว่าซั่นนะครับนี่ผมมาถ่ายเบิ่งไม้ต้นนี้บ่ฮู้ว่ากี่ร้อยปีแล้วเด้ครับนี่ ต้นคอใหญ่ครับผม สูงใหญ่ครับ นี่ครับเป็นตาเสียถืออีหลีเด้ ท่านผู้ชมมึงเนี่ยท่านผู้ชมครับ พูนครับ ตั้งแต่ปฐม มันเลิกได้บุ แต่ผมเกิดมาเป็นเด็กน้อย เห็นใหญ่ส่ำนี้มาตลอดครับนี่ ก็น่าเสีย ที่เพิ่นคุยเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ครับ เป็นต้นไม้โบราณ ตั้งแต่ คนโบราณเก่าๆเพิ่นมาสร้างบ้านแปลง เมืองอยู่นี่มาอยู่อาศัยอยู่นี่ จนเท่าทุกวันนี่แหละครับ ญาติโยมผู้รุ่นใหม่ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ ได้มาปฏิบัติปัฏฐาก ก็เลยกลายเป็นที่ ท่องเที่ยวน้ำแน่ครับที่เยี่ยมชมน้ำแน่ เป็นที่จัดงานประจำปีสุปีสุปีครับขึ้น งานสงกรานต์นะครับบางทีเพิ่นก็จัด นะครับหรือว่างานลอยกระทงจังซี่เพิ่นก็จัดครับพอมีท่าน้ำมีฝายน้ำดงบนทงอยู่ มีฝายน้ำมีหม่องลอยกระทงนะครับเขตตำบลทุ่งศรีเมืองเพิ่นก็มาจัดลอยกระทง แต่ว่าต้นไม้ต้นนี้เพิ่นอยู่ในบริเวณวัดครับผม ไม้ต้นนี้คือเพิ่นอยู่ในบริเวณครับผม พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สังเกตสังกาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมครับใหญ่อีหลีเด้ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่ง ให้อาจารย์บุญมีเพิ่นเศร้าไข้เศร้าหนาวกันครับเดี๋ยวจะพาเพิ่นมาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม